สวัสดีทุกคนนะครับ อ่า วันนี้มาอยู่กับบอยในรายการที่ผมภูมิใจเสนอที่จะบอกทุกคนว่าตั้งชื่อไว้แล้วเรียบร้อย รายการ ดิบทีวี D W E P T V ตั้งใจมาก ดิบทีวี เป็นรายการที่ผมได้พยายามพูดให้มีความอิสระแล้วก็ดิบไม่ต้องผ่านสคริปต์ไม่มีสลิงไม่มีตัวแสดงแทนนะครับผมแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักอีกทีนึง Boys วง Joy Boys ผมอยากจะบอกทุกๆคนนะครับว่ากว่าจะเซตรายการนี้เนี่ยเทปนี้เทปแรกเนี่ยมีปัญหามาก ไม่อยากจะบอกเลยว่าขนาดนี้ background ข้างหลังยังอเนจอนาถเป็นฟิวเจอร์บอร์ดสุดปัญญาอ่อนนะครับผมก็ให้รู้ไว้แล้วกันว่าตั้งใจทำรายการนี้มากถึงแม้หลายๆคนอาจจะค่อนคอร์ดว่าเอ๊ะไปเลียนแบบดอลมาเปล่าหรือว่าเลียนแบบใครต่อใครอะไรวงลูมสามเก้าหรืออะไรที่โด่งดังกันใน YouTube ผมบอกทุกคนได้เลยนะฮะฟังไว้ตรงนี้เลยว่าใช่แล้วคือตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเราตามตามเขาไปพอถึงเวลาเราดังแล้วเราค่อยไปหาแนวทางของเราเองนะนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็จะมีประเด็นนิดนึงช่วงนี้อย่างที่บอกว่าจะแบบพยายามจะโผล่หน้าออกสื่อเยอะๆเพราะว่าอยากจะเตรียมตัวสำหรับซิงเกิลใหม่ที่จะออกปลายเดือนนี้ชื่อเพลงว่าติดแตกจากจอยบอยเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมีเรื่องที่จะขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆนิดนึงก็คือเรื่องมีอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยปวดฟันคุดมากเป็นมาสองวันแล้วแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องเป็นกันอีกนานหลายวันทีนี้เนี่ยวันวาเลนไทน์จะมีคอนเสิร์ตไปอำนาจเจริญนะครับร้านบอสประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็เจ็บเจ็บฟันเจ็บปวดปวดฟันมาแล้วปกติในคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะแบบสนุกสนานเฮฮาก็เลยมีเรื่องอยากจะรบกวนถามเพื่อนๆว่าฟันคุดเนี่ยกินเหล้าได้เปล่าหรือมันสามารถที่จะไปมันจะประยุกต์ยังไงได้แบบกินพาราแล้วมันไปผสมกับเหล้าแล้วมันจะไม่ดีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนี่ยผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะฮะยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆรู้แล้วเนี่ยช่วยโพสต์ตอบใน Facebook หรือใน YouTube หรือจะเขียนจดหมายมาที่บ้านอ่าก็ได้นะครับผมถ้าเกิดมีปัญญามีความสามารถมากพอนะครับผมก็เขียนมาบอกกันหน่อยละกันบอกกันนิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะฝากเอาไว้ตอนนี้อยากจะรู้ความคิดเห็นนะครับและสำหรับเรื่องราวในคราวหน้าต่อๆไปเราจะสรรหาเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามก็ได้ต่อไปเพราะโลกบ้าๆใบนี้มันยังมีเรื่องราวส้นตีนเหี้ยหาอะไรอีกเยอะแยะมากมายว้าวแต่ปิดท้ายแบบดิบเถื่อนตามสไตล์ดิบทีวีก็ขอบคุณ ทุกๆคนมากนะครับผมที่ติดตามกันเทปนี้เหนื่อยมากกว่าจะได้อัดอัดแล้วตัดต่อ แม่งก็มีความชิบหายกับโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้นี่ผมบอกได้เลยว่าเนี่ยผมอัดครั้งที่สิบแล้ว เหนื่อยจริงๆนะฮะเวลาตอนนี้ก็ตีสามกว่าแล้วด้วยก็คงจะต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีนะครับเดี๋ยวกันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจกันนะอ๋อ